ไม่ไกลเลยไม่มีเลยยาอยู่น่ะอะไรกัน
โอ้ย
วางไว้ก่อนเออวางไว้ก่อนขวดนึงอะวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนขวดนึงอ่ะวางไว้ก่อน
นักลูกเปียกไปเลยเนี่ยไอ้ตัวใหญ่นี่ อุ้ยตัวใหญ่มาอีกแล้ว
เอาให้ เอาให้เอาให้ตัวเล็กกิน ยัดเข้าปากมันเลย
แค่ร้อนลงเหรอ
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
ไม่ ไม่เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีสายไม่มีเลย
ก็กด กดวิดีโอไว้
กดทำไมปิด
ไปเอามาใหม่ไปไปไปใหม่ไป
เนี่ยมาดูดิดูดิไม่มีเลยเนี่ยดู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 ไม่มีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกดทำไมเนี่ยมันกดทำไมเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ใช่อันนี้กดเนี่ย
นี่ก็วิดีโอนี่ไงกดตรงนี้ไงไม่เกี่ยว
เนี่ยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ถ่ายรูปเนี่ยเนี่ยถ่ายเรื่องอัน
โอ้ยอย่าเสียงดัง
มันมันอันเนี้ย
เดียวเออ ไม่ต้องถ่ายก็ได้
นี่